แต่หมอชักจะตอบไม่ทันแล้วนะ รู้สึกมีเม้นเยอะมาก สิวอักเสบเรื้อรังทำไงหายคะ กินยาแล้วไม่หายหรือไม่อยากกินยาหมอใช้ needling อาร์ เอฟ เป็นเข็มเป็นจุดๆทำลายรูขุมขน อันเนี้ยรักษาได้ในระยะยาว เป็นหลุมสิวฉีดฟิลเลอร์กับร้อยไหมจะตื้นขึ้นไหมคะ อืมร้อยไหมอาจจะยากหน่อยนะ แต่ฟิลเลอร์เนี่ยทำให้หลุมสิวตื้นขึ้นได้ชั่วคราว ส่วนใหญ่ก็จะประมาณสักเก้าเดือน รอยแดงจากสิวรักษายังไงคะหมอ อะไรที่รอยโรคสีแดง ไม่ว่าเป็นแผลเป็นนูน รอยสิว รอยแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก แผลผ่าตัด pulsed dye laser หรือ พี ดี แอล สิวบวมใหญ่ๆ ไม่มีหัวทำไงดีครับ บวมใหญ่แล้วเจ็บไหม ถ้าเจ็บคือสิวอักเสบ ถ้าสิวอักเสบน้อยๆ ไปฉีดสิวได้ เยอะๆ บางทีต้องใช้ยากินร่วมด้วยนะ อักเสบเนี่ยมันเหมือนระเบิดอะรอคนไปเหยียบตุ้มขึ้นมา มันพออักเสบปุ๊บมันจะหายด้วยรอยแดง รอยดำ รอยหลุม แล้วก็แผลเป็นนูน ซึ่งไม่ดีสักอย่าง ดังนั้นอย่าให้มันอักเสบ ถ้าเมื่อไหร่อักเสบเยอะๆ หลายๆตุ่มเนี่ยหมอจะแนะนำไม่กินยาก็ต้องไปฉีดสิวหรือทำทั้งสองอย่าง ด็อกซี่กินรักษาสิวกี่เดือนครับ กินจนกว่าสิวอักเสบจะหายครับ บางคนอาจจะสองเดือน บางคนสี่เดือน แต่ว่าไม่มีกินแบบอาทิตย์สองอาทิตย์แน่ ทำยังไงให้สิวหายขาดคะ เมื่อหนูถึงวัยครับ ยี่สิบห้า ปีนะ โดยทั่วไป หลังจากนั้นสิวหนูก็จะน้อยลงไปตามอายุครับ สิวอักเสบขึ้นกรอบหน้าผู้ชายเกิดจากอะไรครับ ผู้ชายก็เป็นเรื่องของฮอร์โมนนะง่ายๆ แล้วก็แกะเกาเหมือนกันกรอบหน้าเนี่ยผู้ชายเนี่ยชอบ คุณนายทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ไปดูคลิปหมอด้วยนะครับ สวัสดีครับ